เสิร์ฟมาครับ อ้าวครับยกมาหัวเสาสตีเซียกตีติดบล็อกได้รุกต่อครับอีกทีครับอัดเรียบร้อยครับ ก็เอาชนะไปก่อนครับทางด้านของโปแลนด์ในเซตแรก เสิร์ฟมา ยกมา3เม็ดหลังตีอัดโอ้โห touch ball ครับลูกนี้3เม็ดหลังของสตีเซียก สวยทีเดียวครับสตีเซียก จะรุกต่อแล้วโอ้โหอัดมาลูกนี้ เต็มเลยครับบล็อกของโปแลนด์ น่าจะโดนสตีเซียกแล้วครับลูกนี้ ต่อบอลมาลูกนี้หยอดยังถึงครับเอาครับเอาขึ้นมาได้แต่ก็รุกไม่ได้นะครับ under ข้ามมาให้ทางด้านโปแลนด์แล้วตีลูกนี้เรียบร้อยครับคะแนนแรกในเซตที่3เป็นของโปแลนด์ครับและคนเดิมครับสตีเซียครับ เสิร์ฟมาครับบอลแรกดีครับลูกนี้จ่ายมาชิดเน็ตแต่ว่าทำได้ครับทางด้านของสตีเซียก ยกลูกนี้ลูคาสิกตีอัดเอายังได้อยู่ครับแล้วจ่ายอีกทีหนึ่งเคาะเอาครับ ไปทางไหนครับออกข้างหลังบ้างตีอัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ตามมาทั้งเซตครับโอ้โหแล้วมาขึ้น set point ก่อนครับโปแลนด์ ไม่ล้นแล้วก็หยอดมาเอาครับ ได้รุกต่อครับมาข้างหลังตีเรียบร้อยครับโอ้โห วันนี้ครับ จ่ายมาให้เนี่ยแล้วลูกนี้จ่ายมาสวยด้วยครับน้ำหนักพอดีเลย โอ้โหแล้วแก้มาลูกนี้เอารับได้ด้วย จ่ายมาแล้วอัดเรียบร้อยเลยครับทางด้านของสตีเซียครับ เล่นกันนานเลยครับเซตนี้เอาชนะไปครับโปแลนด์ 30-28 ครับ